สมัยก่อน ผู้ปกครองนิยมให้ลูกหลานได้บวชอย่างน้อย 1 พรรษา 1 พรรษานี้เนี่ยเป็นการขัดเกลาจิตใจ เป็นการสั่งสมหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าวัดนั้นในอดีตเนี่ยเปรียบเสมือนตักกศิลาที่ให้ความรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ได้ผ่านการทดสอบทางด้านจิตใจ ให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อสึกหาลาพรตออกไปแล้วก็จะได้เป็นพลเมืองที่ดี มีความรู้ติดตัว มีความคิดหลายสิ่งหลายอย่าง อยากได้วางแผนชีวิต อยากได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข นี่คือประเพณีดั้งเดิมในอดีตที่การบวชนั้นอย่างน้อยก็คือ 1 พรรษา แต่สมัยปัจจุบันในโลกมันเปลี่ยนไป ผู้ที่จะเข้ามาบวช 1 พรรษาค่อนข้างที่จะหาได้ยาก ในยุคสมัยปัจจุบันหาได้ยากมาก เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านมีภาระ มีหน้าที่ มีกิจที่ต้องทำ มันไม่เหมือนกับยุคก่อนสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเธอเข้ามาบวชในการครั้งนี้ในพระศาสนาก็ได้ประโยชน์ ได้มีผู้สืบทอด ถ้าไม่มีผู้สืบทอดไว้ ไม่มีศาสนบุคคล พระศาสนาของเราก็จะดำรงคงอยู่ไม่ได้ มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เพราะอาศัยกุลบุตรทั้งหลายที่มีความศรัทธาปสาทะในพระศาสนา ได้เสียสละเวลา คนละ 3 เดือนบ้าง 15 วันบ้าง 1 เดือนบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันเพื่อเข้ามาบวช เพื่อรักษาสืบทอดพระศาสนาไว้ พระศาสนาก็จะอยู่คู่กับสังคมไทยของเรานี่ตราบนานเท่านาน เพราะฉะนั้นเธอได้ตั้งอกตั้งใจฟังเรื่องพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง ฟังเรื่องกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ผมขนเล็บฟันหนังเป็นของไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทน ปฏิกูลสกปรกโสโครกน่าเกลียดอย่างแท้จริง ฟังเรื่องอานิสงส์ของการบวช ได้แก่ตัวเธอได้บวชเพื่อปลดเปลื้องก้าป้อนน้ำนมให้แก่มารดาบิดาผู้ให้กำเนิดก่อเกิดชีวิต ได้แก่มารดาบิดา และวงศาคณาญาติ ทำให้มารดาบิดานี่ได้บุญได้กุศล ได้เกาะชายผ้าเหลือง ได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น วันที่ลูกได้บวชได้เรียนเนี่ย พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น และก็ได้แก่พระศาสนาวัดวาอารามที่เธอพำนักอาศัย เธอตั้งอกตั้งใจฟังมาตั้งแต่เบื้องต้น เป็นการสมควรแก่การได้บวชได้เรียน เป็นการสมควรแก่การได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ ดำรงเพศภาวะเป็นพระภิกษุในพระบวรพุทธศาสนาสืบไป ต่อไปนี้จักได้มอบผ้ากาสายะให้ เธอพึงอุ้มผ้ากาสายานี้ออกไปข้างนอก จับสบงคลี่อ้อมตัว จับชายทั้งสองให้เสมอกัน ม้วนซ้ายเข้ามาเบื้องบน ปิดเหน็บเหนือสะดือเบื้องล่าง ปกออกเพียงครึ่งให้งอปรากฏคาด จับจีวรคลี่อ้อมตัว จับชายทั้งสองให้เสมอกัน ม้วนซ้ายเข้ามาปิดบ่าซ้าย เปิดบ่าขวา เอาสังฆาฏิผ้านุ่งห่มมาเป็นปริมณฑล เข้ามาในสงฆสันนิบาตเพื่อขอไตรสรณคมน์ต่อไป